สามแยกสามแยก
แบบว่าถ้ามีคนขับมาเราก็รู้ถ้ามีรถที่เยอะเราก็ออกได้
วงอยู่ฝั่งเราตอนเนี้ย
นี่แม่งไปขวาสุดขวาบนสุด
ใช่เหรอครับมีว่ะฉีกละมันฉีกละ
<laughs>
ไม่รู้อ่ะ อืม
มันน่าจะลงแฟรี่ว่ะเปล่าวะ
เอาละ
มีปะไม่มีรถก็ไม่มีตรงถนนนะไม่เห็นเลย
มีตรงนี้มาร์คหนึ่งนะมาร์คหนึ่งมีคน
แฟรี่แฟรี่
อ่าโอเค
อย่างน้อยเรามีเรือ
คือมันลุ้นว่ามันลุ้นว่าวงมันลุ้นว่าวงจะจบฝั่งนู้นเปล่าตอนเนี้ย
มาร์คหนึ่งสามตัวเลยว่ะ
ไงโธ่ผมมาของจริง
นี่
ขอบวงเชีย
เออ
รถไม่ไปไหนหมดเอ้ยมี buggy อยู่คันหนึ่ง
บอกเลยนะถ้าผมเข้าคู่กับกัปตันป๊อปนะโอ้ยสบาย
พีซ
ไอ้เหี้ยแต่ตามเมื่อกี้ชัดเล่นเหมือนโยนจริงอะเหมือนแบบไม่อยากเล่นแล้วอะ ไปแม่งโดนนั่นเลย
มันไม่มีของไงมันอยากไปฟาร์มก่อนเอ้ยมีรถมา
เฮ้ยรถรถเรารถเรารถเรา
รถผมรถผม
เอาแล้วมินิคูณหกในที่สุดเราก็ได้เล่นเฮ้ยตรงนี้มีมินิอีกกระบอกหนึ่งนะ
ถ้าไม่รีบอะไรผมว่าเราฟาร์มให้ full เลยก็ได้นะแบบเนี้ยเพราะว่าตรงนี้มันข้ามไปเกาะนู้นได้ไง
อืมใช่
ไม่รู้ว่าวงจะเกาะไหนแต่ก็น่าจะเกาะบนล่ะ
วงจบบน วงจบแล้ว
นั่นแหละ
เออกูอ่านมาแล้วผมใช้แคลคูเลตเลยจริง
นี่มันนอสตาดาจิกดาเรน
เออ นอสตาเนมุสอะ
เน เน
ไอสัตว์ปืนไปไหนหมดครับเนี่ย
ระวังมาร์กหนึ่งเคลื่อนที่มาหาเรานะครับ
นี่
มีคุณสีให้ใครเอาปะ
ไม่เอาครับ
ได้แล้วช้า
สวัสดีหนึ่งคนดูด้วยนะครับสวัสดีครับวันนี้อาจจะไม่ค่อยได้คุยเท่าไหร่นะเพื่อนเขามาเล่นแบบตึงๆไงว่าเราเราเป็นตัวถ่วง <laughs> เราเป็นตัวถ่วง อ้าวสวัสดีครับคุณวิทยวัฒน์
ไม่นอน
โอ้ ไม่นอนนอนคุณวิทยวัฒน์มาส่องว่าตี้ว่างหรือเปล่าใช่ป่ะพรุ่งนี้ไม่ทำงานนี่
พวกนี้วิ
สองครับ
เอส
เออพรุ่งนี้วิทย์หยุด
ดู ดู เอ เอ็ม อาร์ อิ่มอิ่มเอมยัง
เปื่อยเปื่อยหมดแล้วมั้งเหลือแต่ลมแล้วมั้งวิทย์
ว่า
อ่อนผมเปียกไปแล้ว
ไอ้เหี้ย
<laughs> คอตกแล้วมั้งนั่นอ่ะ
ง่วงแหละไอ้เหี้ยคอตกอ่ะ เออ
ควยไม่แข็งนี่แหละไอ้สัส
ไอ้เหี้ย
เอ้ยหมวกยังไม่มี
มันก็ไปสรรหามาเนาะ นี่มันคนสวดมนต์ก่อนนอนจริงเหรอวะไอ้สัส
คาถาบทไหนก็ไม่รู้
โอ้โห
ใครเจอหมวกสองบ้าง
กูยังไม่
พี่
ไม่
เจอหมวก
เจอว่ะ
เจอเลยจ้า
ยังไม่เจอหมวกหนึ่งเลยเนี่ย
หมวกหนึ่งก็ได้
เขาน่าจะลืมใส่หมวกมาให้แบบแมปนี้
มาร์คหนึ่งมันไม่อิ่มนะเว้ยพี่
ใช่แต่ว่ามันคงจะดูวงว่ามันจะเข้าเฟอร์รี่หรือว่ามันจะเข้าเราเว้ยแต่มัน
นี่หมวกหมวกสองอยู่ตรงนี้สองใบ
คือถ้าเป็นกูถ้าเป็นเราอะถ้าเป็นกูอะเข้าเฟอร์รี่ไม่ออกมาหรอกมาขอบวง
รอไงดีวะ mark หนึ่งอ่ะแม่งมี คนแม่งชอบเข้ากันเว้ยถ้าวงมาทางเนี้ย ไงมึงโดนตีแน่นอนอ่ะ แล้วชนอย่างง่ายเลยเฮีย
หมายถึงยังไงวะหมายถึง mark หนึ่งมันจะเข้าเราเหรอ
mark mark หนึ่งอ่ะเดี๋ยวมันก็โดนตี
อ๋อไม่แต่กูว่ามันน่าจะออกแล้วแหละ มันมันน่าจะไวอยู่นะ มีไทม์โฟให้คงไม่เอากันแล้วใช่ปะ
มึงว่าควอ ควอ ควอลี่มีคนป่ะมึงว่า
เมื่อกี้ก็ไม่ได้ดู
มอไซค์อยู่ตรงนี้สามล้อ
เราฟาร์มให้อิ่มแล้วเราไปหาเขาเล่นดีกว่าเล่นแบบบนเขาอะ รอยิงแจมเขาอะ ไม่ต้องอยู่แม่งแล้วบ้านเกมเนี้ย
Sir yes sir จัดไป เฮ้ยอะไรนี่
เมื่อกี้มีใครต่อยหน้าต่างอะไรอย่างงี้ปะ
โกโกโก
ทำไม
โอ้อยากได้คูณสอง อยากได้ถึงไหนวะเนี่ย
ทำไมมันถึงเก็บของได้น้อยกว่าปกติ
อยากได้กิฟแดงว่ะใครเจอกิฟแดงบอกกูนะ
ได้ได้
อันนี้มีท้ายท้ายสไนนะครับ
ไอ้ชาร์จตรงพี่มีมอไซค์สองล้ออะ
ไม่ใช่เหรอ
ไม่ไม่ตรงเนี้ยสองล้อไม่ใช่เหรอเอาสามป่ะ
รักหนึ่งสามล้อ
ใครเจอกิฟแดงบอกเด้อ
ได้ได้ได้
ผมนะ เฮ้ยคลิปแดงอยู่นี่พี่ เก็บให้ไม่ได้ว่ะเต็ม
กระเป๋ากูอะไรวะเนี่ยมันมันเต็ม
โกดังกลาง
ไวอยู่กระเป๋ากูเนี่ย
อิ่มเอมแล้ว
ลงเมืองขนาดนี้
โอเค ใครเจอ
ไม่มีเน็ต
กิบต่างบ้างครับ ผมอยากได้กิบต่างครับ
นำกับแม็กไอปืน
ใครเอาคูณสี่ป้าตรงนี้มีคูณสี่ป่ะเพื่อน มาให้
นี่นะ มีอะไรวะ
เฮ้ยคอมเมนต์มันไม่ขึ้นปะเนี่ย
ซิกแพค
เฮ้ยคอมเมนต์วิทย์ไม่ขึ้นจริงด้วยเฮ้อไปสวดมนต์ดีกว่าวิทย์ว่าหาปืนไม่เจอก็เลิกเล่นเถอะครับผม <laughs> ต้องยิงแล้วครับหากเก็บของอย่างนี้ย้ายไปเล่น Harvest Moon ดีกว่าโอ้โหวิทย์กูว่าแล้วคอมเมนต์มันไม่ขึ้นเพิ่งมาเปิดอ่านเนี่ยวิทย์ <laughs> เฮ้อวิทย์บอกเฮ้อวันนี้ไม่มีใครหิวข้าวเหรอครับ <laughs> ไอ้สัสเอ้ย
กินข้าวมันเลย
อ้าว นึกว่ามาดูอันนี้มาดูอันนี้
ทำไมมันเลือดซิบซิบอ่ะคันเหรอ
ตรงไหน
ตอนนี้มีมินิ
มันเลือดมันเต็ม
กับคูณสี่วางคู่กันเลย
มันบาป
แล้วก็มีกิฟตั้ง
เฮ้ย ทำไมเสียงเหมือนรถถัง
โอ้โหยิงโคตรไกลยังได้ยินมาถึงนี่
มันได้ยินทั่วแมปแหละ เฮ้ยไอ้เหี้ยโอ้โหทิ้ง เปลี่ยน
ยิงแถวไหนวะเนี่ย
ขับรถนะ
พี่ชัด
เดี๋ยวกินตั้งอะ
เอ้ามีเหรอมีใครมีกิฟตั้งนะลืมฟังเลย มาร์คสองนี่ใครมาร์คอะไรหรือเปล่า
ใครเจอปากกระบอกปืนเหลือๆมั่งวะ
มีแฟลชไฮเดอร์
ไม่มีใคร
เออาร์
เออเอาอะไรก็ได้อะที่แบบ
เอ้ยไม่ เออาร์ เอส อาร์
ถ้าพี่ไม่เอาผมเอานะ
กูเจอนะแต่กูเก็บไม่ได้เนี่ย
พี่ป๊อปเอาปะ
เดี๋ยวไปเอาเดี๋ยวไปเอา
โอเค
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลองฟาร์มแถวนี้ก่อน เผื่อมันมีจริงๆแม่งไม่น่าหา
เดี๋ยวนะมัน
ครับอย่างเดียว
ยากขนาดนั้น
แล้วก็บ้าน
โอ้วงวงเราอะลง
ต้องไปเฟอร์รี่
ฝั่งนี้เหรอ เอ้ยไปเอารถหลังตรงนี้หน่อย มั้งหนึ่งมั้งหนึ่งใครไปเอาได้ปะ
เชี่ยวง
เดี๋ยวนะ
mark สี่จริงด้วย แต่กูไม่อยากเข้าบ้านนี้เลยว่ะแต่บ้านนั้นน่ะมันน่าจะออกไปแล้วนะ เราเราขึ้นเขานี้ไปส่องดูก็ได้
พี่เนนแฟลชไฮเดอร์อยู่ไหนเนี่ยหาไม่เจอเลย
เฮ้ยเป็นไร อยู่กับพี่ดิ
อ้าวไหนบอกเก็บว่าได้
เนี่ย สองหลังนี่ นี่แหละที่เก็บไม่ได้มันอยู่เนี่ย มีมี
หลังไหนหลังพี่หรือหลังนู้น
หลังอีกหลังนึงมี เอส อาร์ บนนี้มี เอ อาร์ ข้างบนน่ะมี เอ อาร์ เก็บไม่ได้ เอส อาร์ อยู่หลังเล็กตรงประตู
ใครจะเสียสละสเกล mark สองวะ
ได้ครับได้
เอาแล้ว
ยานียาวปากกระเป๋ายี่ชุบ
สอง ขึ้นขึ้นขึ้น mark สี่สอง mark สองอ่ะอย่างเดียวพอเลย
เอ๊ะ
ผู้เสียสละ
ไม่มีใครไปเอารถกับผมเหรอ
ไม่มีขึ้นมาร์ค
โอ้พี่ป๊อปมาเราไปเอารถกัน
มาร์คสอง
รถจอดไว้นู่น
ไม่ถ้ากูเดินเลาะเดินเลาะได้ปะกูเดินเลาะทะเลทรายเนี่ย
ไอ ไอชาติกิฟแดงอ่ะ
กิ๊บแดงอยู่โกดังกลาง
แต่ อ้าวพ่อกูเข้าหาไม่เจอวะ
ไม่มีโกดังกลางฝั่งปลาย
โกลังอ่ะอยู่โกลังอ่ะหรือนี
ๆโกลังอ่ะโก่ลัง
โกลังอ่ะ โกลังกลาง
เนี่ย เลยไปเลย
โกดังที่ป๊อปเจอกิฟตั้งอ่ะมีอยู่นะ
ปลายฝั่งนู้นเลย
ไหนวะ
นี่ไงตรงนี้ไง ตรงนี้ตรงนี้
เฟอร์รี่มีป่าวะไม่งั้นจะเอาเรือ
โอเค
มาพี่ป๊อป
ไปจอดท่านี้
ไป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 เรา
เรือเออเอาเรือไปก่อนก็ได้นะ แต่ท่านั้นแม่ง <laughs> จะออกได้ปะวะไอ้สัสเลย
มันปิดประตูหมดเลยว่ะแต่ว่ามันมีคนลงนะเว้ย
วงจบนี่นะเว้ย กูว่า หรือว่าเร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 าไปเล่นแถวนี้ก่อนวะ
เออ
mark สี่
ห้องพี่ตรงนั้นน่ะ
เมื่อกี้
กูอยากรู้ว่าคอลลี่มีคนหรือเปล่าถ้าไม่มีเราเราจะเข้า mark สี่กันนะเว้ย หรือไม่เรา
เอา
อ่า
เราไปแถว
ไปเอารถไปเลย
โอเค
เนี่ยอยากอยากเข้าเนี้ยเรา ไปดิ เอาไปก่อน
พี่เนนรอก่อนนะ
เออ มันมันมันวิ่งเข้ามันวิ่งเข้าบ้านนี้มันวิ่งเข้าบ้านนี้ มันมีคนเพิ่งเข้าไปเห็นปะ
ไหน
พี่ป๊อปขับรถชน
มาไหน
mark mark ที่ไอ้ป๊อปจะให้เราไปเช็คตอนแรกอะ mark สามอะ
มีคนเหรอ
เออมันมีคนเพิ่งขับลง เพิ่งขับลงจากเขาเรา เอ้ยเพิ่งขับเออถูกแล้วเขาเราเนี่ยเขาที่เรายืนอยู่
นี่คันว่ะ พี่ป๊อปเอาคันนี้ไปปะเนี่ยตรงบ้านเนี่ย
มีคนนะพี่
เฮ้ย mark สามมีคนนะเว้ย ไอ้ป๊อปหูดับแล้ว มันขับรถอยู่
พี่ป๊อปหูดับแล้ว
เออ มันขับรถอยู่มันหูดับไปแล้ว เ
mark สองมีคน
เฮ้ย สองหรือสาม กัปตัน
mark mark สามมีคนเออ mark สาม
เออสามมีคนไอ้สัสกูบอกไปแล้ว กัปตันกูบอกแล้ว กัปตันขึ้น
เรียบร้อย
เอาเอาเอาไปเอาหลุมเราไปเอาหลุม
รถอ่ะ
mark หนึ่งถ้าไม่มีคนนะ
กัปตันขึ้นรถอะกัปตันหูดาบไอ้สัส
มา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 
ไม่ ไม่ไม่ไม่ไป mark หนึ่งได้หรอวะ
อ่ะพี่จะเล่น mark ไหน
ไปไหนดีไปไหนดี
ชนชนหลายตี้เลยว่ะเราเราเรารอเรารอ
เรารอใช่ไหมเรารออีกหน่อย
เลาะเลาะใช่ไหมโอเคได้
เราเล่นขอบเลยเราเล่นขอบเลย
เออ รออีกหน่อย
เราเราไม่ทิ่มกลางวง
ได้ได้
เรารออีกหน่อย มันได้ยินนะเว้ย
เราเดินใช่ไหมพี่เน้นวิ่งขึ้นปะ
mark สามมันกำลังออกนะเว้ย
ไอ้ชาร์จซ้ายหน่อยไอ้เหี้ย
ไป
โอ้ซ้ายก็มี
บ้านอ่ะ
เราเล่นเราเล่นแค่ตรงนี้แหละ
เรารอรับบ้าน เรารอรับบ้าน
ยิงพี่เหรอ
เรารอแค่ตรงนี้เรารอแค่ตรง
มันยิงเรามันยิงเรามันยิงกู มันยิงกู
เดี๋ยว mark สามมันต้องออกอยู่แล้วปล่อยแม่งยิงไป
มันยิงเราเนี่ย
ไม่เป็นไร
ปักโดนยิงทั้งซ้ายทั้งขวาเลยว่ะ
เรารอเรารอรับแม่งอะ mark สามอะ
ขึ้นอีกหน่อยนะปล่อยรถเราแม่ง
โอ้โหลงชิบหายพี่ผมรถผมเลยกำลังจะขึ้นรถผมขับไปขับไปก่อน
อ้าวเมื่อกี้รอตั้งนาน
กูจ่อยางมันไปแล้ว
ผมกำลังขึ้นไปเลย
แล้วไม่บอกโอ้หลิบ
คืออีกนิดอีกนิด อีกนิดเดียวถึงแล้วอ่ะพี่ขับออกมาแล้ว
บ้านขวามีนะซ้ายขวาวิ่งแล้วตรงนี้ตรงนี้
เฮ้ยรถออกรถออกเฮ้ย
mark สามฉีกลงทะเล
เฮ้ย
mark สามฉีกลงทะเล
มาร์คซ้ายซ้ายออกทะเลใช่ไหมงั้นเราดูขวาอย่างเดียว
อืมอืม
เฮ้ยรถออกมาแล้วถนนถนน
โอเค โอเค
mark สามขับรถมันมันเหลือรถคันนึงเหรอวะไอ้เหี้ย
เหลือรถสองคันเลยว่ะไอ้สัตว์
เฮ้ยรถสองคันสามคันสามคันสามคัน
บ้านขวาต้องออกนะบ้านขวาต้องออกนะบ้านขวาฉีกขึ้นเขา
เล่นขวา เล่นขวาอย่างเดียว
ขวาฉีกไกล
เล่นขวาอย่างเดียว
mark สามวิ่งลายนี้นะเว้ย mark สามเข้าวงไปแล้วปล่อยมันเรา
โอเค
buggy ขับเข้ามาอีกดิเดี๋ยวกูขับเข้ามาให้ก็ได้
มาขับรถว่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องย้อน
มีเสียงรถด้านขวา
มีซ้ายมีซ้ายหลังซ้ายหลังซ้ายหลัง
ซ้ายหลังไหนวะบัก
อะไรนะ
buggy ป๊อปนะ เมื่อกี้
ไม่ใช่บ้านหลังนี้บ้านหลังมาร์คสอง
ด้านขวาด้านขวา
มาร์คสองนี่
เออเออนั่นแหละพี่พี่ล็อกกันอยู่
เออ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 รอรออยู่รออยู่
มันขับรถมันขับรถ
ตรงไหนเคาะมาวะ มึงจะออกก็ออกสักทีเถอะไอ้รถเวน
โอ้เจ็บมากเจ็บมาก โดนอีกสองนัดหน้าแตก
มันขึ้นรถปะมันขึ้นรถปะ
ร่วง
น็อกน็อก
เพื่อนมันก็เจ็บ รถรถจะระเบิดรถจะระเบิด
เฮ้ยมีเสียงรถ
แม่งเข้าโกดังได้ละ
ไปยัง
ไอเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
อยู่ตรงห้องน้ำใช่ปะ
อืม เบาเบา เบา เบาเบา เบาได้เบาไอ้สัตว์กูเสียวข้างบน
พอพอแล้วพอแล้วมันมันอยู่กลางวงแล้วอ่ะมันเล่นได้แล้วอ่ะเราต้องดูทิศอื่นว่ะ
เราต้องดูขวาป่ะพี่พี่เนม
เราเล่นเข่านี้แหละเราเล่นเข่านี้แหละถูกแล้ว
อืมอืม
ช่วยผมดูขวาหน่อย
เดี๋ยวเดี๋ยวดูวงหน้า
อ่าไอ้ตี้ตี้ตี้ ตี้บ้านมาร์คสามอะตี้ริมเลอะ ระวังนะ
มัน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 น่ามันน่าจะมาชนบ้านแถวนี้เว้ยมันวิ่งไปตามริมเลอ่ะ
อ่า รถรถรถ
เฮ้ยมันสโมก
เฮ้ย
มีรถมีรถ
มันขึ้นมารถขึ้นมา รถขึ้นมาหลังเรา
เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว โอ้ไม่น็อกวะ
สวยริม
เดี๋ยวกูดูฝั่งนี้ให้นะ ไม่จะสโมกออกเว้ยเฮียบ้านเฮียเนี่ย
ตรงไหนด้านล่าง รถจอดด้านล่างนะตรง mark เลย
พี่ไม่เห็นเลยว่ะ พี่พี่พี่ไม่กล้าไป
ทิ้งรถ กูทิ้งรถแล้วนะ
อ๋อไอสัตว์มันมาเอา airdrop ไอเหี้ย
ไปแล้วนี่หว่า เฮ้ยมีคนปูสโมกจะข้ามมา
ขวาปะ ขวาโค้งมาแล้ว
น็อก
แต่ยิงกูวะ เหมือนมีตัวไกลๆยิงผมเลยอะ
ไอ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 รถคันนี้แหละคือตี้บ้านนั้นเว้ยกูจำรถสีนี้ได้ ตายแล้วตายแล้ว
ตายเลยปะ
คุณธีรวุฒิ
ไม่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 ตัวคานตัวคาน
ไม่ซ้ำซ้ำ
ตนกูซ้ำกูซ้ำ
เจอ
ตรงไหน
mark mark mark
เห็นละ
โอ้โหข้ามถนนไปข้ามถนนไปอีก
เหี้ยต้นไม้เยอะจังวะ
เยี่ยมโดนลานมันล้านหมดเลยมันมีตี้บ้านนะ
มีตี้บ้าน
กระสุนจะหมดละ
มันน่าจะตายแล้วปะ
อ่าเหลือหนึ่งเหลือหนึ่งกับตี้บ้าน
ไอตัวที่วิ่งไปอ่ะนะไม่ได้โดนตีบ้าน
airdrop ลงสองอัน
ฆ่าเหรอวะ
ไม่แน่ใจว่าหมดหรือเปล่านะ
มันโดนไปตัวหนึ่งอ่ะ
กระสุนกระสุนแดงหมด
ว่าว่าแหละต้องไปฟาร์มศพแล้วมั้งเนี่ย
ใครสโมกอ่ะ
ผมผม
ลงไป
ใครสโมก
เฮ้ยเสี่ยงว่าชัดแต่มันก็หมดจริงๆอ่ะกูก็หมด
เออก็ว่าว่ะเสี่ยงเสี่ยงเสี่ยง
มันเสี่ยงแต่กูก็หมดแล้ว
ผมดูบ้านอยู่
ถ้ามึงลงไปฟาร์มได้ตี้เราจะเล่นต่อได้
มีรถมีรถ
ผมดูให้อยู่ดูให้อยู่
รถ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 ออกรถออก
ผมดูให้อยู่
ดูบ้านนะ
บ้านนี้น่าจะออกไปแล้วอ่ะ
เฮ้ยบ้านขับรถแล้ว
มันมาทิ่มข้างหน้าเราเลย
อยู่ห้องน้ำหน้า
ห้องน้ำห้องน้ำหน้า ห้องน้ำหน้าเห็นแล้วเห็นแล้ว
โอ้โห
เจ็บหนักเจ็บหนัก เจ็บหนักเจ็บหนักอยู่
มีมอไซค์วิ่งฉีกขวาไปด้วยไม่ใช่หรอเมื่อกี้
ไม่ไม่ไม่มันจอด
โอเค
ห้องน้ำเอาเน็ตยัด
ตาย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 ตัวหนึ่งเหลือตัวหนึ่งห้องน้ำอ่ะ
เน็ตกูไม่มีไม่มีเน็ต
อยู่หลังห้องน้ำนะเว้ยไม่ได้อยู่ข้างในห้องน้ำ มีตัวข้ามถนนมา มีตัวข้ามถนนมาไกลๆ
อ่าอ่าอ่า
ขอบวงโดนไปสองนัด ไอ้ตี้เนี้ยเหลือตัวหนึ่ง
เหลี่ยมกูยิงไม่ได้นะห้องน้ำอะเหลี่ยมกูเห็นแบบหลังคาอย่างเดียว
กูล็อกห้องน้ำขาดเลย หรือว่าห้องน้ำโดนตี้นั้นยิงหลังไปแล้ววะ
เฮ้ยยังอยู่ในห้องน้ำ
มันอยู่ในห้องน้ำอยู่อยู่ในห้องน้ำอยู่เห็นหัวเห็นหัวเห็นหัว
ยังยังอยู่ใช่ปะ
ห้องน้ำน่าจะเหลือตัวเดียวว่ะเน็ตหมดเลยเนี่ย
ใช่เหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ห้องน้ำเหลือตัวเดียว
พี่ล็อกให้ผมหน่อยพี่ชัดล็อกให้ผมหน่อย
ล็อก
ล็อกอยู่ล็อกอยู่ล็อกอยู่
เดี๋ยวผมจะปาเน็ต
ใจเย็นก็ได้มันต้องขึ้นนะวงต่อไปอ่ะ
ประตูให้ปะ เจาะประตูให้ละ
อุ้ย เหยียดแม่โดนมันสวน
ไม่มันมันมีตัว
ไอ้ตัวไกล
ไม่ตัวตัวตัวไกลอ่ะโคลตี้
อ๋อมีตัวไกลค้ำ มีตัวไกลค้ำเหรอ
คุณตี้
ตัวโคลตี้โคลตี้ ที่พี่เคาะมันตอนข้ามถนนน่ะ
ชุบได้นะ
ชุบได้ปะชุบได้ปะ
เจาะประตูนะ
ชุบได้ ไอ้ชัดวิ่ง
ตัวไกลมันอยู่บนหัวดิพี่เนินหลังน่ะน่ะเห็นอยู่
เดี๋ยวกูค้ำให้เดี๋ยวกูค้ำให้
ผมมีสโมกอยู่
ตัวไกลโดนตัวไกลเจ็บ
โอ้ตำแหน่งไอ้เนไม่น่าวิ่งเลย
เจสโมกสโมกสโมกเก็บไปก่อนเก็บปลาก่อน
โอ้โทษทีดึงแล้ว
ต้องต้องให้ชัดวิ่งเว้ย
ไม่อยู่
มาแล้วชิดขวา
ดาวหนึ่ง ตัวไกลนะตัวไกลดาวนะ
ไก่ดาวก็สวยดิ
พี่เนนใจเย็นพี่เนนใจเย็น
บนต้นไม้นี่
โอ้โหพี่เนนบังลาย
สองตัววันหลิม
อุ้ยเฮียน็อกสโมกหน่อยชัด
สมองหมดพี่ชุบได้ปะแบบนั้น
จุบได้จุบได้
น็อกหนึ่งมันน็อกอีกหนึ่ง พี่เนนหน้าพี่เลยนะ
จุบก่อนจุบก่อน
กูต้องแลกว่ะ
สโมกก่อน
เอาเอามันให้ได้ว่ะผมไม่มีกระสุน
ต้นไม้จุดนั้นเลย ต้นไม้ต้นไม้หน้าพี่เลย
มันเหลือตัวเดียวมันเหลือตัวเดียวเหลือตัวเดียว
ไม่เหลือสอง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 มันดึงขึ้นมันดึงขึ้น
ใจเย็นๆใจเย็นๆชุบอยู่ชุบอยู่ชุบอยู่ทำไม่ได้ ใจเย็นๆใจเย็น
ช้าอยู่ช้าอยู่ช้าอยู่เมื่อกี้กูยิงตัวตัวชุบ
ๆช้าอยู่ช้าหน่อยชุบละชุบละโอเค
ไม่เจอว่ะ
อยู่หลังเนินนั่นแหละ
มันวิ่งออก มันวิ่งออก
อยู่ใต้เนินนี้เหรอเนี่ย
เอออยู่ใต้เนินร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
เฮ้ยค้างโอ้โห
น็อกอีกหนึ่ง
ตัวนั้นน่ะตัวนั้นเป็นตัวที่กูยิงน็อกมันชุบขึ้นมาเหลือตัวนึง
น็อกหนึ่งน็อกหนึ่ง
แม่ง
หมดปะ
ตาย
หมดแล้วมั้ง
ตายตายตายหมด
ซ้ำเหรอ
หมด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 ตีหนึ่ง
ซ้ำหรือหมด โอเคเหลือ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 สามตัวทางซ้ายนะเว้ยเหลือสามตัวทางซ้าย
โด โดยามาโดยามาระเบิดด้วยเด้อ
กูกูโดนนิดเดียวว่ะ
กูไม่มีเอเคไม่มีเอเค
มีมีตัวนี้มี
ทางซ้ายนี่มันอยู่เฮ้ย
ตบตรงนี้
airdrop airdrop มี airdrop
ไม่มียาว่ะเพื่อน
นี่นี่นี่กูมียากูมียากูมียา
มียา ผมมียาเต็มเลย
โอเคโอเคไอหลิมเอายาไปให้พวกนั้นคือตรงนี้มันไม่มียาแล้ว เอายาไปให้พวกนั้นที
ยาผมพอ ยาผมมีอยู่
กูมียา
โอ้โหสโมกหมด
เหลือสองตัวนะเว้ยสี่สองนะเว้ย
มันอยู่ไหนอะประเด็นน่ะ
นี่นี่อยู่ตรงนี้อยู่ตรงนี้
ซ้ายซ้ายมันอยู่ซ้าย
อยู่เออมันอยู่ซ้ายอยู่อยู่ตรงหน้ากูเลย
อย่าเพิ่งกูขอเซตสาม
เสียงปืนล่าสุดอ่ะ
โอเค ได้แค่สามแล้วไอ้สัตว์
ไหนไหนยาใครยายาใครยามาเทรดก่อน
ผมไม่เอา
พี่ชัด
ผม ผมอยากได้น้ำ
มีพี่มีอยู่เฮ้ยมันสโมก
พี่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 ชัดพี่ชัด ไม่เอายาเหรอ
กูมีกูมียากูมี
เอาแล้วใครจะเอาวะเมื่อกี้
ตาย
เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหไม่ขึ้นแล้วไอ้สัตว์
โอ้โห
โอ้ยไม่ทัน ทุบได้นะตรงเนี้ย
ไอ้เหี้ยมันหนึ่งหนึ่งปะวะมันมันสโมกขวา
ทุบไป
หน้าผมเลยตรงนี้ละตรงนี้ละ
อยู่ข้างหน้าแล้วสองตัว ขวาตัวนึง
ไอ้สัตว์กูติดแท็บไอ้เหี้ยแม่งสโมกอีกฝั่งหนึ่ง
อุ้ยเฮียเอดาบ
โอ้โหโดนด้วยเหรอวะ
โอ้โห เรียบร้อยแล้วว่ะกู
พี่เนนต้องอ้อมตีมันวะ
ไม่ต้องชุบผมละ สี่
ควยเอดาบไอสัตว์
ชุบได้ชุบได้ชุบพี่ป๊อปได้
หนึ่ง หนึ่งหนึ่งว่ะหนึ่งหนึ่ง
นอนนอนพี่นอนนอนนอน
โอ้โห ไม่หนึ่งหนึ่ง
โอ้โห
มันไอ้นี่
ไม่หนึ่งหนึ่ง
มันอ้อมตีมันอะ
โอ้
ไอ้เหี้ยแม่งสโมกหลอกไอ้สัตว์เอ้ยกูติดกับนึกว่าแม่งอยู่ขวา
ยเฮีย
เอ้ยอย่างเอาที่สุดแล้ว ตอนนี้
โอ้ยเฮ้ยเกือบแชมป์แล้ว
<laughs> โดนหลอก
สี่สองอ่ะ
ไอ้เหี้ยเอ้ย
เฮียวัดเอดับ พ่อมึง
โอ้โหยนิดเดียว
แต่เรามาสวยแล้ว เราเข้าเราค่อยๆเข้ามาสวยอยู่เราก็ค่อยๆยิงแจก
วันนี้มันวันของผมว่ะคุณผู้ชม
สัตว์เอ้ยพลาด timing สุดท้ายเลย